สวัสดีครับอีกเป็นคลิปหนึ่งที่พามาชมสมุนไพร ในป่า ชายไร่ นะครับ ก็จะมาพบสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ที่ไม่ค่อยจะรู้จักเป็นของป่าที่ขึ้นในป่าริมห้วยนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันเป็นสมุนไพรอะไร นะครับ ครับมาเดินมาดูครับ นี่ ต้นนี้ นะครับใคร ที่พอจะรู้จัก เห็นก็ มันจะเหมือน ของ ต้นแถวบ้านนะครับเขาเรียกว่ารางจืดป่าอันนี้น้องมันเหมือนรางจืดบ้าน ลักษณะใบนะครับ จะคล้ายๆกันเลยแต่บางกว่าค่อนข้างจะบาง ก็ สรรพคุณ เหมือน ของรางจืดบ้านทุกประการ บริเวณนี้ก็จะเป็นเลื้อย ซับต้นไม้เป็นแถว นะครับ นี่ ก็เพิ่งมาพบมาเจอ เมื่อคราวที่แล้วนี่ลักษณะดอก ดอกจะเป็นสีม่วง รางจืดบ้านก็มีดอกสีม่วงเหมือนกัน มีลักษณะเถา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เถา ปลายมัน ลักษณะใบเถา นี่เถาครับ ถอนพิษเบื่อเมา ได้ทั้งปวงนะครับ อันนี้ไม่ต้องปลูกเลยขึ้นโดยตามธรรมชาติ นี่เถามันครับ ธรรมชาติเขาให้มาแล้วเพื่อถอนพิษ นะครับนี่ช่อดอกมัน เพียงแต่เรารู้วิธีการนำไปใช้แค่นั้นเอง วิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากอะไร นะครับ ตำให้ละเอียดผสม กับน้ำหรือกินสดๆหรือต้มดื่มก็ได้ ถ้าสูตรของคนไทยนะครับก็จะไปตำผสมเหล้าเพื่อจะเรียกฤทธิ์ เพื่อให้พิษมันแรงขึ้น ครับก็พามารู้จักแล้วนะครับเป็น รางจืดป่ามีฤทธิ์ถอนพิษเบื่อเมา ทั้งปวงนะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผม